น่าจะหมอก
ทำไง ตรงนี้ก็เหมาะนะเนี่ย
ใช่ใช่
หรือเปล่าจะไปอยู่บนเนินแต่ว่าเนินมันใกล้ไปหน่อย
มันเนินเสี่ยงนะวันก่อนเสี่ยงนะ
ใช่
เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะแต่ว่ายังไม่เลิศนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลงไป เหยียบวงมันก่อน
ได้ได้ได้
ไม่ต้องมั้งคุณตั้ม
เหรอ
ใช่ครับ ก่อนจะเข้าไปพื้นที่แดงมันก็โผล่มาแล้วคุณตั้ม
มัน มันไม่ดูเลยอ่ะ
ผมวางไว้จะใหญ่กว่า
เหรอ
area แดงครับ
อ๋อ
ออกมาแล้วก็ต้องกลับมาเลยมาแล้วมาแล้วเพียบ
มา
มาแล้วมาแล้ว
รีบกลับเร็วๆเลย
บานเลย
มาเลยล่ะ
บานเลย
700 meters, northwest.
อุ้ย
Man, 700 meters north.
โอ้ ยรถคว่ำหืม ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวรถใหญ่ไปชนไม่รู้จะชนได้ป่ะ
โอ้โหย
ทำไมอ่ะ
อะไร เฉียงขึ้นเนินแล้วมันเอียงแล้วคว่ำไป
Rifleman, 600 meters, bearing 345.
ตาย
แล้วที่มี
ผม สมฉายาคุณบ่าวสมฉายา
ซิ่ง
นี่ต้อง
ซิ่ง
ครับ
ของพี่น้องใช่ไหม
อ่า ตำแหน่งคานนะ
Machine gunner, 700 meters, bearing
ครับครับ
ตรงที่ทางแยกอ่ะ
345. I see movement. Soldier, 700 meters, bearing 345.
ที่ใบขับขี่ก็ไหน
Contact. Soldier, 700 meters, north.
นี่ซื้อเข้ามา
ซื้อมา
ไปกับขี่ซื้อมา
มันยิงมิดซ้ายมา
เฮ้ย
RPG RPG
เฮ้ย โอ้ยตายแล้วรถพัง
มันยิงรถ
ฟังไหม
มันใหญ่ใส่รถเราพังเลย
มันยิงรถใช่ไหมเออใช่
ตายตายตาย
งานเข้าแล้ว
นั้นเข้าเลย
ผังไหม
พังแล้ว โอ้ย
มันยิง RPG มาเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเลยยังมีรถบรรทุกถึงทะเลทรายอยู่
ก็เหย
โอ้แต่อาวุธนะตรงนั้นก็หายไปเยอะเลยนะอ้าวแล้วปืนนะสไน
เลยสไนอยู่กับตัวแล้ว
ตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้สไนก็ได้นะเนี่ย
แต่กระสุน
mission นี้
จะ
ไอ้ภารกิจนี้
อื้อหือ
ฉะนั้นต้องมาทางนี้เขาไม่ได้ไปทางโน้นคุณตั้ม
จะ
สะดวกไหมล่ะ เห็นควันขึ้นดำแล้วเนี่ยผมเข้ามาแล้วเห็นควันขึ้นดำนั้น
จัดการเอพีมันก่อนดัง
โอ้ยแล้วลูกกระสุนอะไรผมในนี้ผม200 นัดไม่ได้ใส่เข้ามาด้วยนะคุณตั้ม
ใส่ผมใส่ไว้
อ้าวรถพังไม่ใช่เหรอ
200นัดที่นั่นอ่ะที่บรรทุกอะมี
อ๋อมีฮะโอเค
ครับผมใส่ไว้
เงียบเลยไม่ออกมาเลย
เดินมาข้างหน้าเลยครับเดินมาตามถนนเลยครับ
ครับ
คุณตั้มเห็น
อืม
เอาวิทยุไหม
อืม
เห็น
ประตูมัน alert อะเนาะ เราไม่รู้ว่ามันมาถึงตรงไหน
Soldier, 400 meters northwest.
ผมขอจอดตรงนี้ก่อนนะ
ได้ละ ครับ
เพราะว่า ยังไม่กล้าขึ้นไปสูง
เมื่อกี้เห็นประตูมันวิ่งขึ้นมาตรงนั้นผมก็เลยจอดตรงนี้ <coughs> แต่มันก็วิ่งเข้าวงไปแล้ว
มาสิมาสิ
อ่ะบ่าววันนี้นะ
ครับ
เติมหมูก่อน โอ้โหอยู่ไกลไกลไกล ผมกำลังวิ่งขึ้นเนินนะ
ครับ โอ้ตายกระสุนเหลือ4แม็ก4แม็ก 7428
ใช้อะไรครับ ใช้อะไรอ่ะ
เป็นสไน เดี๋ยวไม่เป็นไร7428ให้
อ๋อ ตรงนี้ 200ก็โอเคนะคุณตั้ม200 มีไหม
วัน มัน ไม่มีมีในรถนั่นแหละ
ระเบิดแล้วนะ
ครับ
อืมสอง
สม
อืม
บอกแล้วมาทางนี้ไปทางสะดวกเห็นไหมล่ะ ทางสะดวกแต่ทุกถนัดนะ
ตุ้มขนาด
โอเคครับผมอยู่บนเนินโขดหินละ เบาขึ้นมาที่เสาเหรอ
ผม
ครับนะครับ
ครับเบาใช้ปืนอะไรอยู่
สไน
เป็นสองพี่น้องจริงๆเลย
ออกไปตัวนึงออกไปตัวนึง
ผมคอยคุ้มกันตัวขึ้นเนินมาหาคุณตั้มอะ
ครับ หายไปไหนแล้วเห็นไหม
โอ้วิ่งมาหลังบ้านแล้ว
เอาไปหลังบ้าน
อืม
เทียบเลยนั่นน่ะ เบากินอะไรอ่ะ
ไอติม
โอเค
พี่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ
อืม วิ่งมาทางซ้ายแล้ว
ยิงแล้วเหรอตั้ม
ครับ
Taking fire! I've got a visual. Rifleman, 300 meters north.
300 meters bearing 345.
300 meters bearing 345. Rifleman, 200 meters front.
อื
Soldier, 200 meters right.
ไม่โดน
3, rally up.
3, Rally up.
อยู่หลังเนินเต็มเลยหลังบ้าน
Enemy spotted. Rifleman, 200 meters front.
เฮ้ย โดน
เจ40บินผมไปสี่ศพเลยคุณตั้ม
ครับ ไม่บ่าวตัวใกล้มีตัวนะเนี่ยเห็นปะ
ตัวใกล้ใช่ไหมโดน ตัวใกล้ใกล้ๆนี่นะมองไม่เห็น
ไม่เห็น
ออกไหมตัวนึงออกมาแล้ว วิ่ง
ใกล้ขอบทางอะเบาเห็นไหม
เห็นแล้วนอนอยู่ใต้พุ่มไม้ ชุบ ไปพ้นพ้น พ้น โดน
อื้อหือ หลบไม่ทัน
นั่นเองเดี๋ยวพี่ไปช่วยเองเบา
ต้นโดน
ตอนยิงไป
300 meters northwest.
ต้นโดนเหรอ
ครับ
โดนโดน
ออกมาอีกตัวนึง
นอนขาชี้ฟ้าเลย
โอ้โห เห็นมันสวนอยู่แล้วจะหลบแม่
โอ้
มุ่งจะเล่นมันเล่นเราใช่ไหม
โหฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แป๊บนึงผมกำลังเข้าไปคุณตั้ม
ครับ มันมีอยู่ตัวนึง อยู่ชายหาด เออไม่ใช่อยู่บนโขดหินทางด้านชายทะเล
ไปทะเลใช่ไหม
สองตัวเบาทางขวามือมามันนอนหมอบเนี่ย
ผมมองไม่เห็นนะ
อ๋อ
เฮ้ย
ทางกว้าง
โดนหนึ่งนัดแป๊บนึง
ครับ
ให้ผมเอาระเบิดควันใส่ไปเยอะทำไมมีแค่สองลูก ใครมาปล้นของไปไหม
อืม
ชายทะเล
เนินเขาที่เป็นโหนกโหนกขึ้นนำสองอันนะเนาะ
อ๋อตรงนั้นนะ
ลากมาทางขวานี่
ครับ เออ
ขอบคุณครับโอ้โหโอ้โห
เข้ามาเข้ามาคุณยิงอยู่เข้ามา
โอ้โห
สวนมาทางขวา
โอ้โห โอ้โหกว่าจะหลบได้
เอ้ยอ่า กระเบื้องอะกระเบื้องกระเบื้องลีลา
เฮ้ย ไอตัวนั้นแหละน่ะที่ยิงผมตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไกลอยู่ตัวใกล้คุณตั้ม
ตัวไกล
ตัวที่บ่าวยิงนี่โอเคไหม
น่าจะตัวนี้
ตรงไหนอ่ะอ๋อคนละตัวกันแสดงว่า
บ่าวยิงไม่ได้
ผมมองไม่เห็นตรงนั้นมันบ้านดังบังอยู่
ยังไม่ตาย เฮ้ยระยะทำไม257เมตร เนี่ย
ได้ไหม
เอ้าทำไมมันไม่ตาย
ระยะปืน ปรับ
ระยะคือ300 เมตร หมดกระสุนกันพอดี เอาตายแล้ว อือหือ
แต่ได้ยินเสียงปืน
มันตัวอื่นตัวอื่น
ผมกำลังเข้าไปหานะขยับเข้าไปหา
หาข้าศึกหรือหาเราหาเราใช่ไหมไอ้ตัวนั้นดาวไปยังบ่าว
ตัวไหน
ตัวเมื่อกี้ดาวไปแล้ว
ตัวที่อยู่ใกล้ๆบ่าวอะดาวไปยังครับ
อ๋อข้างล่างเนี่ยไม่เห็นตัว
แต่มันไม่เห็นไม่เห็นแล้วนะไปไหนแล้วเนี่ย
แต่ว่า
อืม
ก็อย่าไปตำแหน่งเดิมนะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
อ่า
เสียงตัวไหนยิงมานักเป๊กเมื่อกี้
เออ
แวบๆ หลบก่อนหลบก่อน
หรอ
มันยิงมาใกล้ๆนี่ ข้างหน้าเลยข้างหน้าสามแยก อ๋อมันบังบ้านอยู่
อืม อือหือ เฮ้ยมันยิงผมนะ
เออ
ขนาดขนาดบัง
บ้านอยู่นะ
อาคารยังจะยิงได้
เดี๋ยวหามุมก่อนตรงนี้ไม่มีมุมยิง
อืม
นั่นน่ะมันยิงเห็น
อืม
เป็นลูกไฟขึ้นมาเลย
อืม เหรอ
ใช่ใช่
ตรงไหนวิ
หลังบ้านที่คุณต้มว่าน่ะนอนเห็นตัวแล้วอ๋อนอนอยู่นู้นแนวภูเขาเลย ไปแล้วไปแล้ว
บรรทุกอยู่ข้างหลังนะ
ครับ เดี๋ยวผมขอไอ้นี่หน่อย อย่ามอง
อ๋อเห็นแล้ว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  เดี๋ยวผมส่องให้ โอ้ โอ้ดาวแล้ว
ผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ได้ไหม200 เมตร
ดาวแล้วนะตัว
ต้องใช้มากี่กระบอกอะ
อุ้ยยังมีอีกตรงไหน
สองกระบอก
อ๋อ
Man, 200 meters, right.
อืม
มันยิงมาจากข้างล่างเลยเหรอ
อ๋อนี่ไงดาวเห็นปะ
ไม่เห็นนะบัง เดี๋ยวหาเหลี่ยมใหม่
อืมไม่เห็นจะได้ตรงนี้ก็
มันบักอยู่ในโอ้นั่นออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว วิ่งออกมาแล้ว วิ่งไปหลังบ้านแล้ว วิ่งมาทางขวานะรู้สึกว่า
เหรอ อืม ตายไปได้ทีนี้
ทางขวาตัวนะวิ่งมาทางขวา
อืมมองไม่เห็น
มองไม่เห็น ใช่ มันอยู่ทางขวาของบ้าน ขวาสุดเลยข้างล่างถนน
ใช่ใช่
อยู่ริมสุดเลยตัวนึง
อ๋อพี่เห็นพี่เห็นละ
ครับ แล้วก็ข้างล่างเนินข้างล่างเรานี่อีกตัวนะในแผนที่
ไอ้ตรงนี้ที่มีบังเกอร์ข้างล่างอะนะ
ใช่ใช่ใช่
บังเกอร์สีเขียวที่เราจะต้องไปวางระเบิด
เห็นมันแดงๆอยู่
ดาวไปละ แต่ตัวอื่นไม่รู้นะ
อ๋อนั่นออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออเออออกมาละเห็นป่ะ
มันวิ่งไปหลังบ้านเลยนะ ออกมาแล้ว
อืม
เกดาว ดัน
แสดงบ้านนี้มีหลายตัวไหมเนี่ย ไฟด้วย40 มิลกันนะ
ยิงต้น
โอ้ยบ้านเรา
ไม่เห็นแล้วนะ
บ้านถล่มไปแล้ว
ไม่เห็นแล้ว
อืม
เป็นเด็กกันนะ
ครับ
เด็กตาดำๆไว้
อืม
<laughs> เออ
ฮัลโหล
พี่ต้นลงไปวางระเบิดไหมเดี๋ยวผมดูจากนี่
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ตัว ตัว
ว้า
ไม่มีรถกันด้วยนี่ต้องวิ่ง
เอาไม่เอารถไม่มีแล้วใช่ไหมเออใช่
ใช่
งานเข้าเลย
โน่น เดี๋ยวต้องวางระเบิดหน่อย
เอาแล้วเอาระเบิดจากไหนอ่ะอ๋อ ข้างล่าง
ที่นั่นมีที่กล่องมี
ในกล่องข้างล่างนะ
Here destroy the
เดี๋ยวผมลงไปให้ไหม
transmitter pole
กูต้องยังมีลูกกระสุนอยู่ไหม
ไม่มีแล้ว
เอามาที่ผมนี่
ผม เปลี่ยนเป็น200นัดแหละ
เอาเปลี่ยนแล้วเหรออ๋อ
เปลี่ยนในรถอ่ะ
เอาสไนไหมผมมีเดี๋ยวผมไม่
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปเอา ผมว่าจะลงไปข้างล่างเดี๋ยว
ไปไปด้วยกันไป
ไปกันใช่ไหม
เปลี่ยนยังเปลี่ยนเป็น200นัด
ไม่ ยังไม่เปลี่ยนเลย รถไม่มีแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไหนอ่ะ
ไปรถบรรทุกอะ
อ๋อไปเลย
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
อ๋อไปเลยเดี๋ยวเอาสไนไปเลย ไปดูในแผนที่มัน ไม่มีแล้วนะ
ไว้ใจไม่ได้ มันซ่อนตัวอยู่ตรงนี้
วิ่งไปหายหลังตึ้งอย่างเดียว
แต่ทำไมก็ไม่เหมาะที่จะยิงใกล้ๆได้นะ
ใช่ ตรงนี้เนี่ยด้านขวาเนี่ยก็ต้องเคลียร์ยังอ่ะ
ขวาเหลือกำลังส่องอยู่เนี่ย
ใช่ ด้านขวาที่มีถังเหลืองๆนะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็มีตัวนะ
Soldier, 100 meters front.
นั่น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 หน้าผม มีปะ
อ๋อนั่นเหรอ โอ้ใช่ใช่ใช่โผล่หัวอยู่ เดี๋ยวอืมโอ้ลุบลุบ
อืม
โอ้มันลุบไปเลยนะ
เหรอ
ลุบ
มองไม่เห็นไม่ใช่ทางไหน
เอ้าแล้วมันหลุบ ไปในพื้นอะยิงยังไง
อ้าว
ฮะ
หลบในพื้น
หลุบไปในพื้นเลย
ไม่ใช่แล้วว่าบัก ขวามือเอ๊ะ
ขวามือมี
แล้ว ทำไมขวามือไม่มีกล่องอะไรต่ออะไร
จริงๆมันจะมีของในตู้คอนเทนเนอร์นะ
เออทำไมไม่มีอ่ะ เราจะไปวางอะไร เดี๋ยววิ่งเข้าไปหลบในบ้านกัน
เออไอเนี่ยหากันไม่ได้ออกมาเป็น
ต้องระวังไอ้ตัวนี้นะตัวที่มันบักอยู่ในพื้นอะ <laughs> พอเข้าไปใกล้ยิงเฉยเดี๋ยว เข้ามาบ้านก่อน เคลียร์เคลียร์
อืม อยู่ในพื้น คุณโอมาแล้ว
ผมวิ่งมานี่นะ ผมไปแอบตรงบ้านนี้
คุณตอม
มาแล้ว
คุณโอ connect เข้ามาแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
เสียง connect อยู่เนี่ย
เอาระเบิดไปก่อน
อะไรก็ไปเรียกแกเข้าไอ้นี่
เพิ่งมา
ครับเดี๋ยวไปเรียกแกเข้าไอ้นี่โอเคป่ะ
นะฮะ
ต้อมเดี๋ยวดูผมด้วยนะเดี๋ยวผมออกไปวางระเบิดนะ
เหรอ
กับ
ตรงนั้นเคลียร์ยังตรง มีระเบิดอ่ะ
ฝั่งโน้นใช่ไหม ฝั่งโน้นน่าจะเคลียร์แล้วนะ
ไปด้วยกัน
เห็นไม่มีอะไรเดี๋ยวผมวิ่งไปที่บ้านหลังนี้ก่อน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ๋อนู่นแกทักมาแล้ว
ดี ดีครับคุณโอครับคุณโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่าจะเคลียร์เนาะ
เดี๋ยวไปเชิญแกเข้ามานะ
ครับ
เราสามารถไปดีดแกออกไปได้ด้วยใช่ไหม
ทางไหนทาง Messenger เหรอ
ใช่
เชิญได้เชิญ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอ้าคุณต้อมกล่องอาวุธอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้มา
ข้างล่างใช่ไหม
ครับ
อัศวินตัวเอ
นี่ทำไมมันไม่เห็นล่ะ
เงียบจะได้เงียบ
ฮัลโหลคุณโอ
ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีไหม
สวัสดีครับ สำบายดี
จะเอาประกันแบบไหนครับชั้นหนึ่งชั้นสอง
ฮะ
มันไม่สน
ชั้นหนึ่ง
ขายประกัน
<laughs> ขณะคุยกันว่าคุณโตจะได้ไม่ดีเลย
ไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ตอนนี้คุณโออยู่ที่
เบส
เบส ก็ผมจะบอกข่าวดีให้ฟังก็คือว่ารถ teleport ต้อมเอาไปไล่ชนข้าศึกจนระเบิดไปเลย ต้อมนะ เราอยู่ที่แดงๆทางเหนือเลยคุณโอเห็นไหม
อ่าเห็นแล้ว
เอ้าต้ม
ตอนนี้คุณโอสิ่งที่คุณโอทำปกติมันจะ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าบ่าว
teleport ตอนนี้คุณโอจะต้องขับรถมาเองแล้วขอโทษทีนะ
เทเล teleport ไป
ไม่ได้ครับรถมันพังไปแล้วครับ
อ๋อโอ้โห
รถ teleport เจอ
ขับ
อืม
จรวดไป
รถครึ่งวันกว่าจะถึงเนี่ย
ขับรถมา
ที่ฐานมี คุณโอออกมาได้ใช่ไหม
อ่าได้ได้ได้
เอาแล้ว
นี่
สงสัย
กล่อง
เรา
จะครึ่งวันซะมั้งกว่าจะถึงเนี่ย
กองระเบิดอยู่ไหนอะ
เออไม่มี
ระเบิดที่รถบรรทุกมีครับ
ว้าย เดี๋ยวไปขับรถเลย
แหละ แต่ผมเอารถบรรทุกเข้าไปเคลียร์เข้าไปข้างในกันเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะ
อากาศเย็นยังคุณโอนั่นน่ะ
โอ้ยังร้อนอยู่เลยครับ
แหละ
เดี๋ยวผมแอบตรงเสา
เออบ่าวไลฟ์สดอยู่ป่ะ
ไล่อยู่กับไล่อยู่
ไลฟ์สดอยู่นะคุณโอ
อืมโอ้โหเดี๋ยวนี้พัฒนานะเดี๋ยวนี้มีไลฟ์ส่งไลฟ์สด
ไอ้ยะพัฒนา
บอกก่อนเดี๋ยวจะพูดความลับหลุดออกไป
เออ นินทาใครไม่ได้นะรู้หมด
บ่าวผมเปลี่ยนปืนประตูนะ
อ๋อ เสียดายสไนไหมเดี๋ยวสไนทิ้ง
รถบรรทุกเข้าไปนะคุณต้อม
ครับ ผมเปลี่ยนเป็นปืนไอ้นี่เนี่ยซาเฟอร์ศัตรูอะ
อ๋อ
หากินกระสอบละ
หากินกันต่อ
ทานข้าวกับอะไรคุณโอ
อืม สิ้นคิด
แต่ผมหิวเลยเนี่ยบอกเลย
เออผมอยากกินเลย
ผมเปลี่ยนปืนแล้ว
มันตอบว่ายังไม่ได้ทำ
มาแล้วรถมาแล้ว
ครับ นี่เราต้องระวังระเบิดนี่มั้งเนี่ย
ใช่ใช่เสานะเสาเห็นเสาไหม
แถวเนี่ยบ่าว
ไหนอะรถมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมไปวาง
ครับ อยู่นี่ไง
โอ้ตรงนี้หลายลูกนะหนังเหนียว
นี่ตรงนี้มันที่บ่าวบอกว่ามันถูกเข้าไปในนี้ตัวน่ะ
ใช่ใช่
ฮะ
ในเนี้ย
ทำไมนะอ๋อเหรอ
เนี่ย บ่าวบอกมันมุดเข้าไปใน
มันยังไม่ดาวนะมันมุดอยู่ในนี้ตัวนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ระเบิด
ใช่
เดี๋ยวถ้ามันไม่เคลียร์เราก็ระเบิดมันตรงนี้ด้วย ต้องเอาระเบิดไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยเอามาแล้วเอามาแล้ว
บ่าวไป นี่ไงตัวยิง ตัวยิงรถเราเนี่ยนี่ไงตัวนี้น่ะ
โอเค
ตัวเนี้ยยิงรถเราเนี่ย
วางแล้ว 3 ลูกจัดเต็ม
เฮ้ยเฮ้ย
ผมยิง
อืม ไปหมดเลย
ผมเอาปืนประตูมา
เดี๋ยวผมกดเลยนะ
เดี๋ยวผม
ครับผม
ระเบิด อู้
เย้
ไม่เหลือ
เดี๋ยวผมไปหาเก็บศพ เป็นปอเต็กตึงแป๊บ
หาเก็บเห็ดก่อน
คุณต้อมมันยังไม่แดงมันยังไม่เขียวแสดงว่าไว้เขียวแล้วนี่
เดี๋ยวแล้วอะเดี๋ยวแล้ว
เขียวแล้ว
เนอะยังเหรอ
ยังไม่เขียวครับ
อ๋อ นี่มันมี repair ด้วยเนี่ยนะเนี่ย
ใช่
vehicle
ซ่อมรถอ่ะ
ซ่อมรถไง
เสียดาย